ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของแม่นั่นเนาะค่ะ ได้ยินว่าแม่นั่นนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันตัวใดได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะ คำภูพะเลาะกะสิบ่รอช้าค่ะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณแม่นันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่นั่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นันนี่ฝันดีบักคักเลยเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นันเนาะค่ะว่า แม่นันนี่สิฝันจั่งใด สิได้โตดีโตเด็ดตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแหน่ ก็ขอให้แม่นันนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
อัน
เอากระทะมื้อนั้น
มื้อนั้นอันแม่ก็มาทางหุ่นปลายาง
เออ
ค่ะ
กลางคืนแม่ก็ไปนอนฝัน
ค่ะ
ว่าลูกชายผู้เพิ่น ตายไปเพิ่นใส่เบ็ดมาให้แม่
ค่ะ
ได้ปลาตัวหนึ่ง
ได้ปลาตัวหนึ่งบ่คะ
แม่น ปลากับแม่แปลว่าแปดหนึ่ง
ปลาแม่แปลเป็นแปดเนาะค่ะ
จ้า
ปลาตัวหนึ่งก็เลยแปลเป็นแปดหนึ่ง
จ้า
บัดนี้ลูกชายนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะแม่
บ่เพิ่นตายไปแล้ว
เพิ่น ตายไปหลายปีแล้วบ่คะ
เดือนกว่านี่ละฮอดเดือนแล้วบ่
อ๋อ ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ กับการจากไปของลูกชาย
อืม
บัดนี้ ลูกชายนี่อายุจักปีคะคุณแม่
อายุสามสิบ
สามสิบ
สามสิบปี
สามสิบสี่
สามสิบปี บัดนี้วางออกหนึ่งหนึ่งแม่ก็ถือสี่ใบได้
โอ
โอ้ ได้สี่ใบบ่ค่ะ
้ ได้สี่ใบพู้นบ่คะคุณแม่
อืมได้สี่ใบ
คือโศกคักคักแท้ฝันจังไดเนาะคือไดคักไดนี่
อืม อืม
งวด
ความฝันของคุณแม่ฝันจังได
ความฝัน
ตอ
เห็นเห็น
ตอนถูกหนึ่งหนึ่งสี่ใบนั้นคุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
กิติงเล็กฟาโลงกี้
โอ้ ซื้อเลขน้ำฟ้าโล่ง
อ๋อลูก
ของลูกชายนี่บ่ค่ะ
ของลูกชายนี่บ่คะ
ของของของแม่เพิ่นต่างหากเลยเอาของย่าเพิ่นได้น่ะ
อ๋อ เลข
โอ้ย่ากระตายบ่ค่ะ
เลขฝาโลงของ
เออ
ตายไล่เลี่ยกันบ่
อั่นย่าบ่คะ
จ้า
เอ้ยเฮ็ดบุญลูกเพิ่นบ่พอได้เช้ามื้อได้ย่าเพิ่นตายนำก้นนั่นมื้อนั้นน่ะ
เออ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะก็
เออ
ถือฝาลงเนาะ
ขอแสดงความเสียใจหลายหลายเด้อค่ะแม่
เออแม่น อันลูกตายบัดนี้ก็ ย่าเพิ่นก็มาตายน้ำก้นนั่นบางอันเพิ่นบ่ได้บอกเนี่ยดองบุญเด้
ตั้งแต่ลูกชายเสียไปนี่ก็เพิ่งฝันเห็นบ่คะคุณแม่
แม่น
อืมกำลังฟันเห็นว่า
เพิ่นก็มาหาแม่เนาะค่ะ เพิ่นใส่เบ็ดมาเอาปลามาให้แม่ปลา
แม่น เออก็ยังท่วงเพิ่นว่าโอ้ยหำคือใส่ปลามาให้แม่ได้หลายแท้แม่ก็ตื่นก่อน
ค่ะ
ตาปลาก็โตใหญ่จำได้ว่าตัวหนึ่ง
บาใดตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นหลายอยู่แต่ว่าหากได้ตัวหนึ่ง
บ่แม่แนมเห็นตัวหนึ่งแต่ปลาน่ะมันหลายอยู่
อ๋อ ค่ะ
แต่แนมเห็นตัวหนึ่ง
ค่ะ ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
เพิ่นเอามาให้ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าปลานั่นหลายอยู่
แม่น
แต่ว่าได้อีหลีนั่นได้ตัวหนึ่ง
อืม
แม่น
คุณแม่ก็เลยแปลเป็นแปดหนึ่ง
แม่น
ปลาเป็นแปดเนาะค่ะ อายุลูกชายคุณแม่ก็สามศูนย์ค่ะ
แม่น
อืม
สามศูนย์
ก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่า
บ้านเลขที่เด้บ้านเลขที่อัน
บ้านเลขที่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ก็ออกคือกันไดวางเพิ่นเสียนั่น
ค่ะค่ะโอ้แสดงว่าคุณแม่นี่เวทเข้าหลายงวดแล้วเนาะ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าคุณแม่นี่ก็มีโชคคักอยู่เนาะค่ะ ลอตเตอรี่หว่างงวดหนึ่งหนึ่งนี่ก็ได้ตั้งสี่ใบ
แม่น
งวดนี้ลูกชายก็สิมาให้โชคอีกแล้วเนาะค่ะคุณแม่ ตั้งแต่เสียไป
<laughs> ก็คิดว่าละ
ค่ะ ตั้งแต่เพิ่นเสียไปก็กำลังฝันเห็นเนาะค่ะ
อืม
อืม
ก็ได้ปลาเดะค่ะท่านผู้ชม ได้ปลานี่ก็ต้องมีโชคแท้แท้ล่ะค่ะ
อืม
คุณแม่เพิ่นแปลปลาแปดเนาะค่ะ ตัวหนึ่งกับเป็นหนึ่งเพิ่นว่าแปดหนึ่งเพิ่นว่า
อายุของคุณแม่นี่จักปีคะ
ฮะ
อายุของมันครับสี่สิบ
อายุของคุณแม่จักปี
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
สี่สิบแปดบ่
สี่สิบแปดบ่ฮะ
เกิดสิบแปดเกิดพศสิบแปดนะ
เกิดพศสิบแปด
พศสิบแปด
ค่ะ ก็
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้า
หรือสี่สิบแปดล่ะเพราะว่าคอยสี่สิบหกวิ
สี่สิบแปดเนาะค่ะ
เท่านี้เอื้อยคอย
อืม
เอื้อยน้องเพิ่นอยู่นำกันค่ะ
แปดก็มาเนาะค่ะ
อืม
แปดก็มาคู่กันนี่ล่ะค่ะ แปดสี่ ว่างหั้นก็ออกแปดสอง แม่เพิ่นก็ได้แปดสี่สี่แปด อายุคุณแม่สี่สิบแปด ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณแม่เพิ่นก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะค่ะ เลี้ยงวัว เป็นอาชีพ ก็เฮ็ดสวนยงสวนยางเนาะค่ะคุณแม่
จ้ะ
ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ฮะ
มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ ลูกชายได้เว้าหยังบ่มาในความฝัน
บ่ ลูกชายบ่ได้เว้าหยัง
มาเพิ่นก็เอาปลามาให้ซื่อซื่อนี่บ่คะ
เออแม่ก็ท้วงเพิ่นว่าคือเอาปลามาให้แม่หลายแท้
อืม
แม่ก็ตื่นก่อนแม่ก็เห็นปลาตัวหนึ่งโอ้ใส่เบ็ดได้ตัวใหญ่ว่าซั่นแหม
ค่ะ
ตัวหนึ่งหักตัวใหญ่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ตัวหนึ่งหักตัวใหญ่
อืม
ความฝันของคุณแม่ก็มีเท่านี้เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของแม่นั่นเนาะค่ะ แม่นั่นนี่เพิ่นฝันว่าลูกชายผู้เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นใส่ปลามาให้เนาะค่ะ ไปใส่เบ็ดได้ปลาตัวหนึ่งมาให้เนาะค่ะ ปลาเพิ่นกตีเป็นแปดเนาะค่ะ เพิ่นได้ตัวหนึ่งค่ะ กะหนึ่งค่ะ แปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อายุของแม่นั่นกะสามสิบปีเนาะค่ะ สามสิบปี สี่แปดเนาะค่ะ เด็กเพิ่นกับสี่แปดบ้านเลขที่ห้าศูนย์ค่ะ ห้าศูนย์ หนึ่งกันยาสองห้าหกหก ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ เขามาเห็นคลิปคำพูพะเลาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหม สวัสดีค่ะ